ชายนผู้หญิงนิดหน่อเมื่อก่อนเราบอกว่าผู้ชายอะไรนน้อยกว่าผู้หญิงผู้หญิงเยอะเป็นจำนวนมาก just a l i t e bit h e the p o p o r t i o n of the woman i r than o w is just uh, before we believe that o m n is the o p t i o n of women is m a n e s just e b i higher than m e แล้บอกว่าในจำนวน6 0 0ัล้านคนเนี่ย 3,900ล้านคนนับถือศาสนาที่เชื่อว่ามีพระเจ้า Among people the population of the world 3 9 0 0ล้านคนนับถือศาสนาที่เชื่อวในในต้นทีเรียนมีเจ้าเด็กสะกดคำแบ่งย่อยเป็น3ามข้อนับถือศาสนาคริส ทเชื่อว่ามีพระเจ้าองค์เดียวจานวน2,000 uh, ล้านคนผูาจะมีเรื่องมีความดีแต่จีซัสจีซัตรอดหศาสนาศักดิ์สิทธิ์จะมมก่อนแอเดียคริสต์นะถือศาสนาอิสลามที่เชื่อว่ามีพระเจ้าองค์เดียวจำนวน1,300คนล้านคน1,300 million people a is Islam เดบิลีกินหน้าที่อาลิสส์นังหนังพรเจ้าอีกไหมครับเดนิลสอาเดบิลีก็คือเดบิลีก็วันก่อนนักพืชศาสนาฮินดูนะครับซึ่งเชื่อว่ามีพระเจ้าหลายองค์กำนวน600ล้านองแฮมซิสฮาร์ทเนสยูเรเซมูบิลีอ่าดีกินดูดูหนังดีกว่า แล้วก็บอกว่าสามกระบประชากรประมาณ390ล้านคนนับถือพุทธศาสนารวมของทุกที่ใดรูนารินานิจิเรมุกุิและที่เหลืออีกประมาณ1,700ล้านคนนับถือศาสนาเล็กๆเฉพาะกลุ่ม อีกส่วนหนึ่งไม่มีศาสนาที่ชัดเจนในเรื่อ e ของ t h e uh, believe in their own the religions and some of them they believe in the religion have no religion Christian นเรามีความเชื่อในเรามีความเชื่อและก็เชื่อว่ามีพระเจ้าองค์เดียวอา r e Christian, we believe in God we believe that There is the only one God พระเจ้านีคนชินแดงเขาได้แบง ซเซมิเนอร์อาจารยนีเราเชื่ออะไร uh, this morning, p r o h e s s c h a m b e r e n has share uh, us what is the seven e v e n t i e s how the seven e v e n t i e s be. ดังนั้นขอให้เราได้ปฏิบัติและก็ต้องสแสดงความเชื่อที่เรามีนั้นแม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่ถ้าเราปฏิบัติแล้วทุกอย่างจะก่อยเข้เกี่อตัว <Yeah. S 2> และก็ง่ายขึ้นจนเราสามารถสาแสดงความเชื่อ Therefore, I would like you to follow and to believe in God and uh, apply in your life. It's just only a little things, but when you do, it will grow up to be very big. Now, now we are As we are seven kids, we have our faith. Prophet, uh, is uh, faith and action. แลวกาแสดงความเชื่อของฉันมีพีน่น้องมุสลิมไปที่ยหาวิจารัยของเราที่ประเทศอังกฤษเดอว our Muslim friends went to the, the university in England ขาไปขอพบอาจารย์

คักนนอาจารย์ของเราเห็นที่น้องมุสลิมไปกลุ่มหนึัตบตกใจนะวัาจะมาทำอไะไรของผม And that the day of the beginning o h p o r t u n i t i e s enabled s that all the Muslims uh, students came together they surprised and started finding chemistry หังจากพาเขาไปที่ห้องที่หนร they brought the students to the g u e s t r o o m กลับคณะอาจารย์ผมจะ แล้ะก็พี่น้องคุณสตรีแับนี้ก็ต่างมากพวกคุณเป็นเซมิเนอร์อาบินีปใช่ไหม That the students ask the the faculty i n t h e r committee ตายุสเซมิเอนดขอถามหน่อยบ้าง May I ask you one question คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการเสด็จกลับมาครั้งที่สองของพระเยซูคริสต์ How do you believe about the second coming o f Jesus? คุณมีหนังสือที่พูดเกี่ยวกับการเสด็จกลับมาของพระเยซูไหมออออมาโชว์ให้เรา Do you have the book that shows that the second coming of Jesus? Can you show me t h t book? หลังจากนั้นโปรเฟสเซอร์ของเราถามกันว่าพวกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการเสด็จกลับมาของพระเยซู i ำตอบคื e การถามคำถา s ที่ปรั t ญ e ศาสตร o ของ o ักป s ะวัติศาสตร์ตอบคำถ o ม h o าคุณเชื e อในเร u ่องรา e ข e งพระเยซูหรือไม s ผมเป็นหนัก็จะที่พวกเรามีควา same, we, มคิดเหมือน,นกันและค e ต e บค e อเ s that ่ e have the s a m อ b e l ย e ก as you. ขอหยกหนังสือที่เอามาโชว์นั้นองพวกคุณมีความจริงยิ่งใหญ่เหมือนกับกรามาน,นูแต่พวก เก็บไว้แค่ที่จะเอาไปประกาศแล้วก็บอกให้ค Bible. น,นรู้ you you Do know what the that the t have reason is ดูนะว่าดิสน r ย์ซ Bible คุณมีความจริงที่ยิ <I S 2> ่งใหญ่เหมือนกับระเบลบารมโน่ยิ่เก็บซ่อนไว้อยู่อย่างนั้นแต่ Great things uh, the true great t h i n g like a um, nuclear weapon b u t you just keep it secret you never show to others เราเซนเนอริตี้เรามีความเชื่อ We are similar as this. We have faith, we believe, and are not as others. do. So don't just only talk it. Show, show your faith by doing action. And this morning I'm glad to give you this the message to you. And I your faith and your do the action to show that other people will see your faith through your action. Uh, you got this... okay.